ม่นยังมาคือมีแต่คน
โอ้ เดี๋ยวไอ้เทิดมาแล้วพี่น้องกลับมาแล้วไอ้เทิดนะ ไอ้เทิดกลับมาพร้อมข้าวดี
ได้มองห้าง
ได้มอง เอาล้อแล้วไอ้เทิดไอ้คอยหิวดินใช้มาปั๊บน่ะดินยังเมื่อย เนาะ
เออคันว่าได้ไปยืมล้อ
คันน้องจะมาแล้วคอยยังให้หามเตียงไปเชิงเลยเนาะ
เทิดกลับมาแล้ว
มาแล้วพู
พี่น้องเอ้ย
มาแล้วก่อนบ่
แล้วหลอกมัน
เอ
ที่ไปยืมล้อบ่ได้เนี่ย
อยิ้มเป้ยเป้ยไปหาน้องมา
ยืมล้อ
จงชัยได้เจอไอ้น้องแท้ๆมีความสุข นี่แหละพี่น้องเนาะไอ้เทิดกลับมาเรียบร้อยบ่บ่บอส
กลับมาเรียบร้อยสั่งให้ไปตามน้องมา
พอต้องแผดได้เหรอ
น้องแพทย์เพิ่นไป เวียกน้อยหนึงเพิ่นว่า ปั๊บมึงดูหน้าดินนะเทิด ได้สิไปลอกกันปะ
เฮ้เขาใช้นี่
โอ้กระเทแต่ข้าอันเฉาแล้วอ่ะ
ว่านี่นะป้าไว้เลยนี่นะ
คืนที่ละ
กันไดนี่
หมดป้าเลย
บ่บ่ป้าไว้นี่ละเพื่อย่ามันนี่เดี๋ยวหยิบวางขึ้นย่ามันดอกมันเป็นแป้วน้อยเดียวนึง เนาะ
เอาไปด้านบ่อยเถิด
โอ้นี่ดิฉันละมันได้เหยียบมันขึ้นบ่ได้ได้
หมดแล้วกันป้าเราต้อง เฮ็ดให้มันได้มาตรฐานทำนี้
สามีบอกเถอะ
เดี๋ยวมันจะงานประตูได้
เพราะว่า
กันสิป้าเลยนะ
มันเป็นแป้วน้อยเดียวนึงเขาก็นั่นดูล่ะในเมื่อเขาเสียครัวทั้งนั้นคือเก่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวคันใดอยู่ดีบางเก้า
อืม
ว่าง่ายสา
เบิ่งเก้าหลอกอ่ะ
ไป นี่ล่ะพี่น้องเนาะสบายดีไอ้เถิดก็กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปนำน้องมาเฮ็ดเวียกซอย
เป็นไดนี่ลงคลิปบ่ได้บ่ตุ
นี่ล่ะ
คือเศร้าแท้
ลงคลิปบ่ได้บ่มีสัญญาณ
อย่าเศร้าแม่คนเฮามานำการหักแพงกัน
มีสัญญาณอันนี้ฮะ
ได้หรือบ่อุ้ยได้น้ำหวานมาให้อ้ายกินพร้อมตบมือตบมือตบมือแปะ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 
เปะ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 
อ้าว
ใช้นั่นนั่น
ชาวใบกลับมาผัดได้
ค่ะ
น้ำหวานพร้อมเดี๋ยวมาผ่ามาต้อนตะแคงพร้อม
นี่คือคนคนใจดีบ่ขี้ที่จักดี
อ่า
เอากระติกมาใส่พร้อมได้
ได้น้ำ
อ้าแมวพอเฮ็ดนี่นะ
สไปซ์ ครับ
ปัดเด้อเด้
ฮะ
อบายวันนี้แหละแมวน้อยเนาะอย่าไปให้มัน
เอา
บอกคอยจากเบิ่งเจ้าใส่
ติ๊กอ่ะ
เจ้าแล้วมาใส่ชื่อชื่อไม้ชื่อไม้จะเฮ็ดเวีย
เพื่อเพื่อแตกให้ฮ้อนใส่เสื้อแขนยาว
ไอ้เถิดไปใช้
เราไป
เธอเราไปยืมล้อ
ยืมล้อมาเฮ็ดนี่
สุดยอดสุดยอด
มาแล้วบาดนี้ไอ้ใบโอ้สุดยอด
อาการปกติอยู่บ่นี่เบิ่งคอยสิสำรวจนะ
เอาไปล้างกันดิกัน
เดี๋ยวเบาลีที่หาจอกกันเด้อ
บ่ ปกติอยู่สินะ คันว่าบ่โวยวายมาจากไกลนะ
น้อยกับไผเนาะ
น้อยทำไม
พิลึกแท้เรามาเที่ยวนี้ได้
เอากระติกเขาให้
น้ำ
เอ้ย
เพื่อบ่
เป๊ปซี่
เอฟ ซี เห็นเจ้าแบบนี้แล้วเพิ่นดีใจนะ
เอ้ย
สุดยอดพี่น้อง
เอิ้นก็สิให้อีกรางวัลคันเป็นแบบนี้นะ
ให้เท่าไหร่
แต่หนึ่งคนแล้ว
แสนหนึ่งอีกเอ้ย
ดีใจป่ะ
ดีใจเลย
<laughs> อันนี้ก็ให้ทดสอบบ้างแล้ว คอยยังสิถามขึ้นอยู่ได้ว่าซื้ออย่างแน่อย่างแน่จื้อไว้เด้อ
คอยซื้อหมดห้าสิบพันซื้อยาสูบแล้วก็ซื้อเหล้าให้จันออดแม่จันออดพอ
โอ้
แต่ซื้อยาสูบให้จันออดนำ
คนเคยเอาขนมขนมให้กินเด้เนาะ
แล้วซื้อให้เพิ่นบ่
เลย เลยแล้วเพิ่นคอแล้วซื้อให้เพิ่นนำ
นี่ละน้ำใจ ปลาบอสไปตัดใช่บ่
ชอบซื่อๆเด้
สุดยอด สบายสุดยอดอีหลีมื้อนี้ฮะ
ยอดชุด
ซื้อกันว่าจะสูบให้จานออดอีก
แล้วอะไรก็ตามไอ้จะกินก้อนน้ำหวานเจ้าค่ะ
เลย กินเลย
หากินก้อนเด้อ
ใช้พอน้องแผดเด้
แล้วเราออกไปซื้อสั่งแหละดิ
เราออกไปซื้อของละ
บ่ดอก
เราออกไปซื้ออย่าง
ไกลเติบบ่นี่ ให้ไอ้เย็นกินเองเด้อ
เลย
ใช้จอกหนึ่งเลยไป
มาไหม เขาจะกิน
ใช้จอกหนึ่ง หืม ไอ้เปิดชดมันนี่นี่ เด้อ
เปิดชดเลย
กินอะไรหัวใจก็ใส่พร้อม
เจ้าคือบ่อน้ำโคก
มาไปกินให้หัวใจค่อยใส่
อันนี้นะมัน
หางามคือน้ำนี่
อันนี้นะมันล่างมาใครหลัง
เลย
น้ำนี่ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนที่เราพื้นไอ้เธอชุพัง ไอ้กินก่อนเด้อ
เลย
พังที่เราพื้นไอ้เธอชุพังนี่ กินนี่เรามาแล้วเราได้มองมา เรา
เราได้มองแล้วก็เราได้วันไพ่มา
มาให้ใจดำบ่
บอแมน วันไพ่ใจเหลือง
เฮ้
คบกันกับบอเทิดได้นี่จังฮู้นี่
<laughs> โอ้ยค่อยไปตามไอ้เทิดมา
เออเพิ่นเลยอดมาได้เลยไปตามผัว
เออ
<laughs>
เพื่อน
อดบ่ได้
เอาวัดเอ้ยเราอดมาได้เราไปตามผัวแล้วกินนี่ นี่ละไอวาวน่ะเจ้าอาการดีขึ้น
ฮอน
เจ้ากินบ่อยๆเด้ออย่าเด้อมื้ออื่นน่าจะไปหายามาให้กินอีกเด้อ
เลย
บาบอส แล้วอาการดีขึ้นบ่
อืม อืม
อืม
แมวเห่า
แมวเข้ามา ไหนไหนไหน ไหน
นี่ก็ได้กิน
ไหน
น้ำนี่คือเอิ้นว่าน้ำ
ทีนี้คือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหลายแท้สบาย เจ้าต้องแบ่งข่อยน้ำเด้อแมวบาทนี่ หรือ
โอ้
หรือสิเอาเลี้ยงบ่ ถ้าเจ้าอนุญาตเพิ่นได้ข่อยจังสิฮับเอา
เด้ถ่ายเอาถ่ายเอาพวมนี่ละคนแพงชัดได้
คนใจบุญเลย
แม่น
นั่นนะเอ้ย
เอามาข่อยนะมามาข่อยจะเอาเมื่อมา
เอ้ยบ่ได้
ปัดจะได้
บ่ให้บ่
เอ้ย
ข่อยเอาเงินให้แล้วปัดได้
เอ้ย
เอามาให้ข่อยแสนนึงข่อยจะเอาเมื่อมาเล้งนี่
ซื้อ ให้ทีมงานกินพร้อม
บ้า
เอาให้
เขา
อันนี้
บ่แสนนึง
บ่ให้เขาบ่ให้
เป็นน้ำใจของเราเฮาสิบ่กินบ่ได้ได้
ก็บ่ให้หมา
บ่เทิดมาแล้ว
เทิดมาแล้ว
เนาะเนาะ
ได้บ่เทิด
หมาคอยกับไอ้เถิด
เดี๋ยวรอจอดไปนอกกูแล้วว่า
ไอ้เทิดพาไปช่อนหินแน่น่ะ
แสน แสนหนึ่งเด้ออ้ายสิเอาเมื่อเด้อ
บ่นะก็บ่ให้นะ
เอาซ้ายก่อน
สองแสนคอยก็บ่ให้
บัดแมวคือให้ เอาสองแสนก็บ่ให้
ห้าแสนคอยก็บ่ให้
ห้าแสนก็บ่ให้เบิ่งแน่บ่บอส
ฮะ
ห้าแสน
ห้าแสนแล้วก็บ่ให้
คอยบ่ให้มาคอย
โทรบอกว่าแพ้ซื้อมีมาเนี่ยมาต้มกินนี่บ่บัด
น้องเอ้ย
ฮะ
ห้าแสนก็บ่ให้หมานี่ฮะบ่าวไผว่าจะเอาเมื่อ
โทรอะไรเรากลับมาส่งเดียว ถ่ายคลิปอยู่
มาตัวแม่ครับ
เนาะจะมา ก็จะมา
มาตัวแม่ซ้ำอ้ายจะเอาเมื่อเลี้ยงไว้ยามนั้น
ซื้อมีพอจะล่วงนะแล้วก็ออกเงินกันเนาะ
อืมไหนไหนไหน
แต่
อื
ไหน
กับเมีย
ม
ออกคว้าคืนนี่ซื้อเจ็ด หกปีเจ็ดปีกับเสื้อนะ เรา
ไปเช็คปีสั่งพร้อมกับของเฮา
เฮ้ยอาบน้ำให้ลูกเฮาหน่อยเด้อ
จอบคว้า
ลูกเฮายังไม่ได้ในอาบน้ำนี่เบิ้งลูกกีตานี่
พ้องกันกับของเฮา
ต้องแก้จังขีดอย่างเขาแก้คอนเท้า
เอ้ย
พ้อง
นั่น
โอ้ตามหลังของเฮาอีกเนาะ เฮาบอกให้เจ้าชื่อดิ
กินไว้ได้เฮาสิกินน้ำนี่
แม่นบ่
เอ้ย
แล้วจอคว้าซื้อกาวมาจอดวานนะ
อืม
เอามาให้ไอ้เวียดไหมเวียดให้
โทรมาบันทับบ่ได้
ให้ไอ้เวียดเฮ็ดให้
โทรหาเมียครับ
นี่ดอกเอ้ยใบแล้วก็ นั่นแล้วเบิ่งคอยไปเบิ่งไอ้เทิดก่อนเด้อ
ไอ้เธอแล้วนั่นบ่
ตื่นขยันมาก
เอ้ยใบก็ขยันขยันเบิดเนาะ
ไปช่วยปัวอยู่บ่นี่ เดี๋ยวพื้นนะ
อ่านี่เด้อไอ้เทิด
มาถึง
ลงไว้ให้แล้ว
ลงมาให้ก่อนเนาะ
แต่แล้วก็อาบน้ำมันเด้อ แล้วก็ซื้อสบู่ให้มันก็เดี๋ยวมีมัดละ มันเป็นนอนนั่นก็ได้
ไปเอาเห็บมานะมาติมนี่นี่
โอ้ยเทิดเราลุยละ ห้องนอกว่าสูตรมันนะ
อืม
อือบ่แล้ว
แล้วเราก็
บ่แล้วเอาใช้ก่อนไอ้เทิด เอาใช้ก่อน
เอาใส่ก่อนนะนี่จะเอาหินก่อนได้เลยถอกเนาะ
เฮ้ย เมื่อเห็บมาครบมาเฮานะค่อยเอาทิมน้ำมักง่ายนึง
ยัง
เห็บมาครบมาเฮา
เฮ็ดมา
ร้อนครบจ้ะเด้อ
ได้กินก่อนก่อนบ่
อืม
กล้าจะชื่อบ่
อืม
ก็กินก่อนแล้วกิน
เออ
ว่าแล้วบกิที่เด้คอยขอกินก่อน
คืนเงินคืนไม่ว่า ใช่บ่
อ่าให้เพียงอันนั้น
อาบน้ำมือละจักเทื่อเจ้าบ๊ายบาย
ค่อยน้ำมื้อเช้านี่ค่อยก็อาบแต่เช้าๆไม่ได้ไอ้เฮิดบ่อาบน้ำ
บ่คือไอ้เทิดเนาะ โอ้ยอย่างนั้นตั้งบ่อาบน้ำ
เจ้าบกุยแล้วบ่
บ่
ว่าไอ้เธอมาอาบน้ำอีกแล้ว
เขาขึ้นไปแก้ส่งก่อน เขาหอด
อย่าแก้เปื่อยได้
อืม
กะลำนะไว้ให้ไอ้เทิดเบิ่งผู้เดียวพอ
มันบ่บ่บอด
เออ
นั่งก็ค่อย
ว้าวเฮ้ยเจ้าเฮ็ดอิหยังอันนี้นะเฮ้ย
นี่ แมวแมว
โอ้ยอะไรดื้อเนาะ
ดื้อแดบแมวน้อยให้ก็ดื้อไปนั่นแหล้วแมวน้อย โทรหาพ่อแพทย์ก่อนเด้อ
โทรหาดูนานมาแท้เอาไปอัพคลิปเอา
มาเถอะอีกแล้วมื้อนี้เทพื้นตัวนี้ให้มันแล้วมื้อนี้
นี่ล่ะยามเราสบายดีแล้วก็ลูกเนาะ
โอ้ยบ่นี่ บ่แล้วสิพอได้ใด
สองวุฒสอง
สามล้อพุ่น
เซนานาบ่
สอบหนึ่งเด้
สิเอาจากซอฟสันนี่ฮะ
สอง สอง
สองวะ
สองสองมันก็หาหกรอบไปแล้ว
โอ้สองชอบมันหกล้อพุ่นเด้มันมาตรฐาน
บ่บ่บ่เอาสองล้อเฮาว่านะ เอาวัดมาเบิ่งได้ไหมฮะ
ฮะ มันหยังอะไร
ยังบ่ขึ้นเนาะ
มันหยังมันดูโพด
เปิดลงแล้วเปิดลงแล้ว
ใบโดลาร์บ่เพิ่นน่ะ
อืม
อื
อ๋อโดยคนขึ้นได้
ม ว้า อันนี้ไอ้เทิดลุยละ เป็นได้ตู้คือบ่ช่วยไอ้เทิดเดี๋ยวนี้
คือ
จะเบิ่งก่อนบ่
เบิ่ง เราเห็ดก่อน
เฮ้ย
อืม
จะไปผ่านนะจะให้ประหงอยู่เฮือนบ่
พี่เดียดที่ปากข่อยบ่
บ่
กินน้ำกันก็ได้นะหักแป้งกัน
ฝนตกที่ลมมาบ่
เจ้าสิลงเฮือนบ่นั่นแล้วไปเปลี่ยนชุดใส่ชุดเป็นไฮโซอีกละ
บ่
ใส่ชุดไฮโชว์อีกแล้ว
เฮ้ยแล้วใช่เสือคอยได้เสือตัวหน่อยได้เฮ้ย เฮ้ย
จักแล้ว
ใส่
ไปเฮาไปได้มีน้ำมาใส่อันนี้
ยวกยวก
น้ำในโอ่งลายบ่
ฝนบ่ตกนะแบบ
ฝนบ่ได้ตก เสียหายแท้นี่ ฝนบ่ตก
ตกอยู่ห่างบ่แห้งมีอยู่บ่หลาย
เราจะปั๊มเพียงกันแถว ดังพื้นดังไพ่จะง่าย
แม่นแล้วบ่บอสเจ้าต้องพับมันเพียง ก็สิโทรหาพ่อแพทย์ก็เด้อ
โทรหามันดู งานมาแท้
ข้อยเริ่มอยากกินข้าวแล้วได้
พังว่าวนี่ใช่กินข้าวกันบ่จังเทนี่
บ่มีมีมื้อนี้เนาะ
มันเปื้อนแน่นอนครับว่าเฮา
ครับครับ
เฮ็ดต้องเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ
ทั้งสองชอบนะเอา หกล้อ
หาใครจักรอแล้ว
มาเถิน
หนึ่ง หากได้หนึ่ง
ไอ้เทิดกลับเอ้ยใบกลับมาแล้ว
สอบเดียวก็พอแล้ว เทสอบเดียวว่าสอบหนึ่ง
กลับมาแล้วไปใส่
เอาไว้เท
อยู่เฮือนเรา
ไว้ไว้ไว้
ก่อนนะ
มามามา
เธอใช่เธอน่ะ
แล้วแล้วแต่
มาเทพื้นมาเทพื้น
บ่ได้ได้สอบหนึ่งนะ
มันหลายแต่เนาะ
ต้องสอบครึ่งอย่างต่ำ
พาเด้เราชวนดินอยู่ฮะ
ใช้กระเป๋าจ้ะ
มามามานี่นะ
โอ้
อยู่ห้านค้าบ่หรืออยู่ไส
คิดยังไง
อยู่ห้านค้าบ่อยู่ไส
หาทายก่อนทายก่อน
อยู่ไสแล้ว
ข่อยอยู่พี่แล้วผมไม่ดิ
อยู่ไสผมไหมนะ
เช็คแล้ว
ระวังนะไปอยู่เปรี้ยวลายระวังไหนข่อยจะบอกให้
ไปเหี้ยเนาะ
อ่านเหล่าเลย
เออระวังเด้อระวังเด้อ
ผมแต่บ่
ไปอยู่ห้านเปรี้ยวลายบ่ได้ได้มันเหมือนถิ่นเฮาเด้อ
เอาถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เฮ้ย จะมากินมาน้ำสไปนะ
ถ่ายแล้วได้หมู่เห็ดเวียก
อาจจะแม่หนำจะไปนะ ถามนะอาจจะแม่
กินได้ไหม
แทงถั่วป่ะ
แกงผัวกันนะ
เลย
ป้า
ฮ่านี่คือความรักพี่น้อง
ทุบโลโซ่กันยังวันนี้
เอาเอา
เนาะ
นี่ให้กินให้กลัวแล้ววะ
มาเย็นให้ผัวกินค่ะ
เซฟโลโซอันนี้แหละ
สุดยอดอะไร
นั่นแหละอันขึ้นไปเปลี่ยนชุดนะ
เลย
ให้เพิ่นได้กระล้นปูนมานี่
เว้ย
ทักแบบได้ชุดเพิ่นก็ได้ให้โชว์แห้ง มักแห้งชุดนี้นะ สิเย็นน้ำผัวกินบ่
เลย
หอมแก้มแล้วพร้อมเด้อ
เว้ย
หยอกหยอก
น่ะหอมอยู่แล้วนะนะ
แรงคุณเนาะ
เออยามไหนแล้วก็หอมไปแล้วจะหอมแล้วผัวเราอะ ชุดนี้คือสมัครขนาดชุดนี้เนาะป้าลิ้นน้ำให้เทิดมาเนี่ยฮะ ไปแล้วพี่น้อง
นี่จ้าคุณนาย
อ๋อมาเทิดคุณนายอีกเด้
มาจนเห่า
ตอนนี้ปลาเทิดกับฮักตาได้แล้วไป
มองคุณนายแต่มันจนเห่าเฮ้ยเรา
โอ้พี่น้อง
หวานขนาด
เงินน้ำไปให้ผัวกิน
คุณนายเอิญคุณนาย
ป่านนั้นยัง
มาหน่อยนายเอิญคุณนายเฮ้ยเรามันมาเนี่ย
ว่าพระเพิ่นบ่ฮักกันเนาะนี่ล่ะคนเฮายามผิดก็ผิดยามบ่ผิดก็บ่ผิด
โยผัวกับเมียยามตีกันเนี่ยเป็นผู้อื่นยามหักแพงกันเนี่ย
ให้ลูกกินน้ำแน่ให้ลูกกูกินน้ำแน่
มีให้ยาว
เห็น
ให้ลูกกูกินน้ำแน่
เห็นพี่กัน กว่าพี่กว่าน้องนี่มันผัวกับเมียนี่แหละ พี่น้อง เห็นกันเบิดฮู้กันทุกอย่าง ยามพิษกันก็คุยขึ้นมาเว้าเบิด เรื่องเก่าบ่เล่ามันลืมผัดว่าเว้าไปวันนั้นรู้ได้
เรื่องกินบ่กินมะนาวบ่ เรื่องเก่าบ่เรามันลืมบ่บ่บอดไว้ทางไหนพี่น้องเอ้ย
ผัวกับเมียนะ
อ่ะ
พากันไปฮอดนาทีหนึ่งนี่เป็นผู้อื่นรถนะ
สุดยอดสุดยอด
อืม
ผัวกับเมีย
สุดยอดอะไร
แต่ว่ายามแพงกันในห้องกันทุกสูตร
มันนี่ฮะ กินน้ำให้ผัว น้ำสปายให้ผัวกินมีแห้งยาวๆทางเดิน
เจ้าได้กินแล้วบ่
มีแห้งสุดบึ้นสุดบิน
เลยกินแล้ว กินเลย
โอ้โห
เอาเฮ้ยอย่าสูบจะเนี่ยเอา
เอาแล้วอาจจะสูบมาอีก หักใจกันแน่นี่มันก็ดีละบ่
อืม
คักคักคักมันพี่น้อง
มาอย่าสูบอะไรมา เราจะไปเงินมาไทยก่อน เราจะไปเอามาหุงกัน
เออ จะไปเอาหงมาต่ำ
สดดอกมันไปทำมา สบาย
เลย
สบาย ไปใช้ ฮะ
ไปเอาหงเราอะ
เอามาหุงมาต่ำ
โอ้ข่อยอยากได้ตำข่อยกินนึกว่า
ได้ได้ได้
นี่แม่มันกระเชกนี่ลงมากินกับนี่
เออเออขึ้นได้
เพิ่น
ขึ้นได้พี่หายเธอขึ้นได้
อืม
ให้ขึ้น
เพิ่นบ่ให้บ่ ปลามังหุ่งนะ
เออคนมาแล้วคนมาแล้ว
ใช้น้องนะว่าสิมานะ
ติดเข่าติดเข่า
มากันอยู่คอยมา
บ่ให้ไปตามน้องเพิ่นบ่เห็นน้องมา
<laughs>
บ่ได้
เขา
เออ
เบิ้ง เราจะไปเอากันอยู่นี่ คนมาแล้ว
เจ้าจะพาเว้านะ บ่ให้เว้าได้จ้ะ
แล้วกันอยู่เห่า
อย่าเว้านะว่าแบบนี้ไอ้เถิด
อย่าว่านะ
ไอ้แน่มันนี่ไอ้เถิดลูกเว้าน้ำพี่น้องเนาะ
เจ้าอย่าว่านะ เนาะนาหน่อย
แม่น
เอากระเจ้าไปอีกแล้ว
นี่นาหน่อยเอา
มากันแล้วปองกล้องเป็นแกล้งรถได้มานี่ไปห้องเอาในบอนก็ได้
ไปทำไมมา
กล้องมันแกล้ง
อ่ะ แต่เก้ารถ เอิ้นบ่ติงแล้วเมื่อยล้าเนาะ
นี่แหละเราพักเราพักผ่อนเด้
ก็พรมาสองมือแล้วอันนั้นบ่ ยาเมื่อยบ่
อืม
เฮ้ยมันต้องไปน้ำข่อยเฮ้ย
อย่าไปแล้ว
<laughs> อย่ามันเหลว
เอาได้ยังหัวเนาะ
ได้จากรถแล้ว
ไปเมื่ออยู่ในพอไป
สามเหรอ
อยู่ในพอไป
มานี่นี่
เมื่อ เมื่อไป
ให้ตู้กับไฟปัดหน้าอีกคือเก่าได้
ไอ้สามก็พอแล้ว
อืม
ฮะ
ไอ้สามก็พอแล้ว
พอแล้ว
โยพอแล้วคำมันสูงละสามหินหินจะหา
นี่ใช่ลายพี่อันนี้ลายละ
โอ้ยคือหลายแท้
คานอยู่ได้ติ
เอา มันว่าชายสาม
ชอบเครื่องว่าจะปูนน่ะ เนาะ
อ่าสอบเพิ่ง
สองใส่สองรถ
บ่แล้วสิแพงไว้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะเถื่อมีแนวเฮ็ด
แล้วลายอยู่
จักชอบฮะ
ยังสองสอบสอบที่สามกะ
สามสี่ชอบไปแล้ว
ยังหลายอยู่เลย
ลุงกลัวแล้ววะ
ใช่เราเอาเอาชอบหนึ่งจงไว้ชอบหนึ่งน้อยเถอะ อ่าเดี๋ยวไอ้
เบิ่งพอสิ หยะปูนใส่ได้บาทนี่
อืม
หยาไอ้เพียงทองแล้วเลย
มันยากก็ได้
หยะแล้วมันสิพิสูจน์
หาบ่เถอะ
อืม
เอาก่อนเด้อก่อนปะกล้องไว้ก่อน
เจ้าเห็ดได้ได้ดิอ่าขวดเอาเลย
เอาพอลุงเพิ่นปาดเอาเมื่อวานนี่
เราเรายอบ่ได้เนาะ พอพอลุง
เพิ่นปาดปาดเอาน้อยหนึ่งวานนี่
พอลุงยอบ่ได้
หาม
นี่ละการสามัคคีคือพัง พังหรือพลังวะ สามัคคีคือพังหรือพลัง
พลัง
โอ้
พลังช่วยกัน
พัง
นี่
พังไว้นะมัน มุนแล้วนะ
สามล้อว่าจะใช่นะ
อืม
เออ สามล้อก็ได้
สามัคคีคือพลัง ร่วมแรงร่วมใจ
สวานบ่ได้มีบ่ไอ้เถิด
นี่แล้วเราส่วนหินทรายดิ
เออมีอันเดียวนะ
อันเดียวนั้นแล้ว
เดียวเนาะ
โอ
ของเจ้าซื้อแห่เดียวเนาะ
้
อันเดียวก็เลือกกินเลือกไส้แล้ว
แม่นแม่น มันบ่ได้มีเทอย่างมากมายเนาะ
พอน้องเผือกซื้อมาเดียวนี่เราอะ
เออ
ก็มีอันเดียวเราอะ
เขาชื่อไห่ซองกับมีซองเลย
นี่เราว่าคาดได้ค่ะ คาดกันเดียวบ่
อันเดียวอีกขาดก็ได้
ใช้กูใช้ป่ะนี่
มากโอ้ยลอยเด้
ปกก่อนปกก่อน
ฮะ
มากโอ้ยลอยแล้วได้อันเดียววะ
อันเดียวได้
เออโอ้ย แม่น
เออ
สองเนาะ
หมาลุยก็มีอันเดียวตามหมาลุยอีก
เนาะ เริ่มไม่ถามละ
เพื่อนถามถามไปห้องหมาลุย
ตายแล้วเริ่มไม่ถามแล้วเนาะไอ้เพิ่น
ว้าวบอดนี่ถามไปเบิด หมาลุยก็ถาม
ว่านี่ล่ะพี่น้องบ้านนี้เนาะ เตรียมเทพื้นจังไดก็อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้ไอ้เทิดปรุงตัวนี้ก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี้เนาะ
เอามาจะช่วยเรามา
อ่า